เราจะเรียกว่าองค์เจ้าแม่กวนอิมเปิดท้องพระคลังให้กู้ยืมเงิน
ฮองฮำ
รับรองว่ามารายการ Say Hi ปังรวยแน่นอน
ปัง ใช่ซึ่งเป็นศาลเจ้าเก่าแก่มากนะเนี่ย
นะเดี๋ยวเรา ใช้ 150 ปีค่ะ
โอ้โหเป็นศ
นะครับ 1873 ตอนที่สร้างศาลเจ้านี้
าลเจ้าเล็กๆแต่ว่ามีมนต์ขลังมากเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในแล้วจะเล่าเรื่องราวของศาลเจ้าให้ผู้ชมค่ะ
เล็กๆแต่พลังเยอะ ใช่ ใช่ค่ะ เราก้าวเท้าเหมือนเดิมคุณติ๊กเนาะ
เราก่อนเข้าศาลเจ้าก้าวเท้าซ้ายค่ะคุณผู้ชม
ก้าวเท้าดีคะก้าวเท้าซ้ายนะคะเดี๋ยวขาออกก็ก้าวเท้าขวา
ค่ะ สิ่งแรกก่อนเราจะแนะนำคุณผู้ชมก็คือการซื้อชุดขอพร
ใช่ค่ะ
เหมือนคล้ายๆกับศาลเจ้าหลายๆคนที่คุ้นเคยนะไปไหว้เลงเลยีหรือว่าศาลเจ้าพ่อเสือก็จะมีชุดกระดาษขอพรต่างๆเราจะทำการขอพรซึ่งหลักการขอพรของที่นี่จะมีด้วยกัน3อย่างก็คือ
ใช่ สามอย่างก็คือนะครับ
การเขียนชื่อ
การเขียนชื่อนามสกุลนะคะแล้วก็วันเดือนปีเกิด
ของตัวเองนะคะ
แล้วก็อาชีพที่ทำ
สิ่งที่สำคัญคือห้ามขอเผื่อใคร
ห้ามขอใครต้องเผื่อตัวเองก่อน
เผื่อตัวเองก่อน
ถ้าเราปังแล้วก็ช่วยคนอื่นได้
สองก็คือสิ่งที่เราต้องการจะขอพร
ก็คือขอในสิ่งที่มันน่าจะเป็นไปได้
และ3ก็คือขอเพื่ออะไร
ขอเพื่อ การคือกู้เงินไปลงทุนธุรกิจที่เราทำอยู่นะคะ
เมื่อขอเสร็จเนี่ย เมื่อเราได้สมหวังเราก็ต้องมาคืนเงินให้กับท่าน
มาคืนเงินองค์เจ้าแม่กวนอิม
คืนเงินที่นี่คือไม่ใช่คืนทั้งหมดนะคะเพียงแต่ว่ามาแบบว่าสิ่งที่เรารักษาสัจจะแล้วท่านให้เราจะแบบว่าแบ่งเงินส่วนหนึ่งมาทำบุญ
ใช่ การคืนก็ไม่ยากค่ะชุดหนึ่ง60 เหรียญ
อือฮึ
ในหนึ่งชุดคุณที่ขาจะเป็นกระดาษเงินกระดาษทอง
ค่ะ อือฮึ
60 เหรียญเท่ากับ 1,000 ล้านเหรียญฮ่องกง
เพราะฉะนั้น
เป็นกระดาษเงินกระดาษทองเผาคืนให้องค์เจ้าแม่กวนอิมซึ่งไม่ยากเลย
ค่ะ หลังจากนะคะที่เราเขียนกระดาษคำขอพรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะข้างในห่อนี้ค่ะจะมีธูปขนาดใหญ่แล้วก็มีเทียนนะคะขอพรไว้ให้กับเราคู่หนึ่งอย่าทำเทียนตกนะและที่สำคัญคือคนเรามักชอบจะบอกว่าจุดเทียนต่อจากคนอื่นซึ่งอันนี้หลายๆคนก็มักจะแบบว่ารู้จักกันดีแล้วแบบบางคนก็คือเอาสะดวกก็คือแบบมีอยู่แล้วก็ต่อกันจริงๆแล้วเราจะไม่ต่อเทียนขอพรจากคนอื่นเพราะว่าเราก็ไปต่อพรจากคนอื่นเช่นกันนะคะหนึ่งก็คือถ้ามีเทียนแบบว่าที่ของศาลเจ้าเองขนาดใหญ่เราจากอันนั้นหรือว่าจากไฟแช็กของเราเองก็จะสะดวกกว่าค่ะ ไปเดี๋ยวเราจะ ไปจุดกันค่ะ อันนี้จะเป็นของตัวศาลเจ้าเอง เราจะไปที่กระถางเทียนก่อนค่ะเราไปเปิดดวงของเราก่อน เราจะขอพรนะคะแล้วก็ปักกระถางละข้างละอันค่ะ อันนี้เพียนเทียนเปิดดวงเปิดทางให้กับเราค่ะ เดี๋ยวธูป เจ้าหน้าที่จะเป็นคนที่จุดไว้ให้กับเราค่ะ โอเค
ต่อไปเราจะทำการเปิดฟ้าเปิดดินเนาะ
เราจะไหว้เทพเจ้าฟ้าดินค่ะเราก็จะหันหน้าออกจากศาลเจ้านะคะทุกครั้งส่วนใหญ่เทพเจ้าของคนจีนเนี่ยเราจะไหว้ฟ้าดินก่อนเพื่อเป็นการเปิดฟ้าเปิดดินให้กับเรา
ให้เทพเจ้าลงมารับพรที่เรา
ลงมารับพรจากเราค่ะ
นะครับนะโอเคนะไหว้ฟ้าดินครั้งที่หนึ่ง ไหว้ฟ้าดินครั้งที่สอง ไหว้ฟ้าดินครั้งที่สาม เหมือนเดิมค่ะข้าพเจ้าชื่อนามสกุล
ข้าพเจ้านางสาวกัญญารัตน์จิรัชกิจเดินทางมาจากประเทศไทยตั้งใจ
มาไหว้ขอพร
มาไหว้ขอพร
องค์เจ้าแม่กวนอิม
องค์เจ้าแม่กวนอิม
ที่ฮองฮำ
ที่ฮองฮำ
เรื่องการเงิน
เรื่องการเงิน
เรื่องการงาน
เรื่องการงาน
ขอให้เทวดาฟ้าดิน
ขอให้ เทวดาฟ้าดิน
จงเปิดทาง
จงเปิดทาง
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
เข้าไป
เข้าไป
ไหว้ขอพร
ไหว้ขอพร
องค์เจ้าแม่กวนอิม
องค์เจ้าแม่กวนอิม
ให้สำเร็จ
ให้สำเร็จ
ทุกด้าน
ทุกด้าน
ทุกประการ
ทุกประการ
สาธุสาธุสาธุเอาไหว้ฟ้าดิน3
สาธุสาธุสาธุ
ครั้งครับครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ทีนี้คุณติ๊กมาด้านนี้เลยค่ะ ตั้งจิตไหว้3 ครั้งค่ะ คุณติ๊กขอตามที่คุณติ๊กเขียนในกระดาษเลย
ค่ะ นี้เราก็คำขอพรเราจะไปเผาสิ่งที่เราเขียน แวบๆเราก็เก็บเอาไว้ใส่กระเป๋า นี่ก็ไป
เราจะเผาให้กับสัมภเวสีเจ้ากรรมนายเวร
ค่ะ
นะคะแล้วก็ศพไม่มีญาตินะเขาจะเผาพรุ่งนี้ละวันนี้หมดเวลาละนะคะพรุ่งนี้ประมาณตอนเช้าจะเผาให้เรา
อ๋อ โอเค
กระดาษนี้ใส่กระเป๋าไปเลยลูกเนี้ยใส่กระเป๋าไป
สำหรับการขอเงินนะคะเราจะใช้ซองนะคะซึ่งซองแดงบางคนก็เตรียมมาแต่ว่าถ้าไม่เตรียมมาที่ศาลเจ้าตรงขายธูปเทียนเนี่ยเขาจะมีซองไว้ให้เราหยิบนะคะก็จะเป็นซองที่ใส่หูกระถากระทัดรัดไม่ใหญ่ไป
มีซองให้ เขาเขียนว่าไต่กัดไต่เลก็คือเงินทองไหลมาเทมาแบบใหญ่ๆเลย
ใส่กัดไปเลย ไหลมาเทมา
นะคะ
ซึ่งวิธีการขอเงินนะคะเราเปิดซองเสร็จนะคะแล้วเราก็ใส่เงินคือไม่ว่าใครจะมีเหรียญเงินไทยอะไรมาจะแบงค์ไหนก็คือใส่ไปเถอะแล้วแต่บางคนจะเป็นเหรียญก็ได้อะสบายใจนะคะ
ก็ได้ จ้า
แล้วเราก็ซองมาเปิด
ใช้มือขวา ขึ้นข้างบนมือซ้ายประคอง
ของค่ะ
แล้วเปิดปากซองไปที่ตรงหน้าพระพักตร์ขององค์เจ้าแม่กวนอิม
แม่ ค่ะ
นะครับซึ่งซองนี้เป็นความหมายก็คือเอาเงินไปต่อเงินคุณติ๊กขา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่คือพิเศษเลยเฉพาะรายการ Say Hi
ค่ะ
นะครับตอนนี้เราจะขอพรองค์เจ้าแม่กวนอิมเพื่อให้ทรัพย์เนี่ยเข้ามา ไวกว่าเดิมนะคะ เดี๋ยวพูดตามพี่มิเชลนะคะ ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
บอกชื่อนามสกุลตัวเองค่ะ
นางสาวกัญญารัตน์จิระรัชกิจ
ขอขอบคุณ
ขอขอบคุณ
องค์เจ้าแม่กวนอิม
องค์เจ้าแม่กวนอิม
ที่ท่านช่วย
ที่ท่านช่วย
ประทานทรัพย์
ประทานทรัพย์
ประทานเงิน
ประทานเงิน
ประทานทอง
ประทานทอง
จากนี้ไป
จากนี้ไป
ขอให้กิจการของข้าพเจ้า
ขอให้กิจการของข้าพเจ้า
จงประสบ
จงประสบ
ความสำเร็จ
ความสำเร็จ
รับทรัพย์
รับทรัพย์
รับเงิน
รับเงิน
รับทอง
รับทอง
ทุกด้าน
ทุกด้าน
ทุกประการ
ทุกประการ
สาธุ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
สาธุ
แล้วคุณติ๊กปิดซองเลย
แล้วก็ไปซอง
นี่แหละค่ะเคล็ดลับของเรา
แล้วก็ ขอเงินเจ้าแม่ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ถ้าใครสำเร็จตามที่ตัวเองเขียนคำขอพรไว้ ก็ ปีหน้านะคะก็
ก่อนตรุษจีน
ก่อนตรุษจีนเนี่ยเราก็เอามาคืนนะคะ หรือว่ามาช่วยท่านทำบุญ แต่จริงๆแล้วการเปิดทรัพย์รับซองแบบนี้จริงๆแล้วจะมี1ปีเพียงแค่1 ครั้ง
หนึ่งครั้ง
นะคะ ก็คือช่วงประมาณ
ตรุษจีน
ตรุษจีน และเรา
สมมติปีหน้าตรุษจีนวันที่1 กุมภาใช่ไหมคุณติ๊กนับไป25วัน
หนึ่ง เรา ก็คือเอา26 วันไปเลยก็คือวันที่ 26เรา
ก็ 26เราคือวันเปิดท้องพระคลังจริงๆ
เปิดท้องพระคลังเราก็ต้องเอามาคืนนะคะแต่ถ้าเราสมมติว่าเดินทางมาท่องเที่ยวแล้วแบบฉุกเฉินอย่างเงี้ยก็คือมาไหว้รับทรัพย์ขอพรได้เช่นกันค่ะ
จ้า ค่ะ
แต่ว่าถ้าทางนี้ทั้งนั้นก็คือเหมือนสัจจะถ้าขอพรและสมหวังก็ต้องมาช่วยท่านทำบุญ
ถูกต้องค่ะคุณติ๊ก
ค่ะ โอ้ยอิ่มบุญรับทรัพย์ก้าวขาขวาออกอย่างมั่นคงเดินอย่างมั่นใจและเราจะได้รวยรวยเฮงเฮงปังปัง <laughs> โอ้โหอะ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด เฮงเฮงปังปังทุกคนเลยนะคะ
ต้องบอกว่าเราพาไปมูที่ไหนแต่ละที่นะคะเขาก็จะมีความศักดิ์สิทธิ์ที่แตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นดูแล้วใครอยากจะมาท่องเที่ยวนะคะ ก็มาขอพรตามที่พวกเราขอ แต่ว่าการขอพรนั้นจะสุขสมหวังตามดวงชะตาของแต่ละคนไหมอันนั้นขึ้นอยู่กับดวงชะตาของแต่ละท่านแล้วล่ะค่ะแต่วันนี้ต้องขอบคุณจริงๆ
ใช่ค่ะคุณติ๊ก ขอบคุณขอบคุณ
สนุกและมีความสุขได้เก็บความรู้มากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ความสุขมาก นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะ